สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริน่าทีวีครับโอ้โห รู้สึก Free Fire มีกิจกรรมใหม่มานะครับ กิจกรรมการแข่งขันนั่นเองนะครับ ชิงแชมป์ สี่ วี สี่ ชิงแชมป์นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราจะได้ท่าทางสุด exclusive เลยนะครับ โคตร rare เลยบอกท่าทางแห่งแชมป์เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนนะครับ หรือยังไงดีล่ะ ก็คือว่าเอาเราพวกเราไปแข่งขันกันในวันพุธนั่นเองนะครับผมนี่ถ้าจับถ้วยแล้วก็เบ่งขึ้นมาแบบนี้เลย ฉันได้ถ้วยแล้วฉันคือตำนานนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคหน้าตาก็คือยังไงเอ่ยยังไงก็คือเข้าไปตรงที่เป็นรูปธงนะครับเราเจออย่างนี้เราไปดูกติกากันก่อนดีกว่านะครับสำหรับน้องๆที่ไม่เข้าใจนะครับผมมามาดูกัน หนึ่งนะครับสร้างทีมรวมทีมก่อนจะเริ่มแมตช์นะครับ เลือกทีมที่ลงตัวที่สุดนะครับ ก็คือสี่คนอ่าสี่คนนะครับผมแล้วก็เลือกทีมที่ดีที่สุดแล้วก็มีระดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับระดับความสามารถของ ตัวละครอ่าของ ไอ ดี นั้นด้วยนะครับผมแข่งขันในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็ใครที่โกงนะครับผมก็คือจะโดนดีดออกไปเลยนะครับ <coughs> ก็คือเป็นการแข่งขัน ซึ่งมันดีตรงที่ บริษัทเกมนะครับผมหรือ Free Fire นั่นเองนะครับผมเขาจะมองว่าเออผู้เล่นคนนี้ดีนะครับผมก็เอามาแข่งด้วยนะอ่ารางวัลหลังจากการจบซีซั่นท่านจะได้รับรางวัล ตอบแทนตามผลงานและอารีนาเบิกทางนะครับผมก็คือของ Free Fire เกมจะติดต่อ ทีมงานจะติดต่อมาเพื่อ ไปแข่งขันชิงรางวัลใหญ่ด้วยนะ สมมติเราเล่นเก่งๆนะครับผมก็อันนี้ก็ <coughs> โอเคเลยนะครับผมก็คือว่า เออ ถือว่าโชคดีเลยนะครับผมเป็นการแข่งขันแบบ อืม มีโหมดนี้ขึ้นมา แล้วคือเป็นกิจกรรมนี้ขึ้นมาถือว่าดีเลยครับผมก็เกิดพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ <coughs> โอเค เข้ามาเลยนะครับผมกดไปที่ สี่ วี สี่ นะครับ ชิงแชมป์นั่นเองนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า เข้ามาปุ๊บ เราสามารถสร้างทีมแล้วกดเริ่มเลยนะครับ และ อ่า กดสร้างทีมปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาสร้างทีมกับเข้าร่วมนะครับ ถ้าเกิดสร้างทีมเราก็ต้องสร้างทีมตัวเองขึ้นมานะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่สอนประมาณท้ายคลิปนะถ้าสร้างทีมนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็คือมันก็ง่ายๆแหละตั้งชื่อทีมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ง่ายๆเลย หรือจะเข้าร่วมกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนในแพลตฟอร์มของเราก็ได้นะครับผมก็คือกดเข้าร่วมเข้าไปเลย ก็จะเจอนะครับผมอ่าสำหรับการสร้างทีมครับ เราต้องสร้างก่อนที่จะเล่นวันพุธนะครับผมสองทุ่ม ถึงสี่ทุ่มนะครับ เป็นการแข่งขันนะครับ เหมือน ครั้งที่แล้วของ อาร์ วี ป่ะที่แข่งขันนะอ่า นี่เข้าร่วมปุ๊บเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนเราสร้างทีมรู้จักกันก็กดเข้าไปซูมดูแล้วก็ดูระดับนะครับ ระดับที่เก่งกับไม่เก่งหรือยังไงก็คือเขาจัดออกมาแล้วนะครับ ผมว่ารหัสแรงเราสูงก็จะเป็นระดับหกนะครับผมก็ลองมาก็ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยก็เลือกอันที่อยู่หกไปดีกว่านะครับผมประมาณนี้เลยเนาะอ่าอย่างยกตัวอย่างอย่างทีมนี้นะครับผมนี่มีสามด้วย ก็ไม่ได้ว่ากันครับ เอาเต็มที่คือสี่กับห้านะสี่ ห้า หกเนี่ยดีที่สุดนะครับผมก็เขาจะวัดระดับฝีมือในแรงนะครับผมแล้วเราจะได้อะไรเมื่อเล่นโหมดนี้นะครับผม นี่คือตารางการแข่งขันนะครับผม อ่า เราจะได้นี่เลยของตามแบบนี้เลยนะครับผมนี่มีรางวัลทั่วไปคืออะไรรางวัลแชมเปี้ยนคืออะไรนะครับผม อ่าสามเกมเท่านั้นนะครับผม อ่า ถ้าเกิดพี่บอกว่าถ้าเกิดทั่วไปคือไม่ต้องใช้ตั๋ว แต่เกิดอยากได้ตั๋วก็คือเราต้องใช้ เพชรซื้อแต่พี่มีวิธีบอกนะครับ ไม่ต้องใช้เพชรครับ แล้วนี่ท่าสุด exclusive เลย ถ้าเกิดเราใช้ตั๋วนะแล้วชนะสามตา เราจะได้ท่าทางนี้มาเลย สามสิบ วันโคตรเท่บอกเลย โอ้โห งานนี้สุดยอดเลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ท่าทางนี้ก็สุดยอดเลยสำหรับคนที่อยากสนับสนุนช่องพี่นะครับ ก็นี่เลยเบอร์เบอร์โทรนี้เลย True Money Wallet หรือพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ ก็ขอน้อมรับด้วยนะครับ ขอบคุณครับโอเค มาก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่อยากได้ตั๋วฟรีนะครับ มันเสียอยู่หนึ่งร้อยเพชรใช่ไหมไม่ต้องเสียครับ พี่แนะนำนะครับผม ให้เรากดออกมาเลยแล้วไปตรงที่ปฏิทิน แล้วไปที่กิจกรรมนะครับผมกดไปที่กิจกรรมปุ๊บแล้วไปอันล่างนะครับผมล่างอีกนี่ประมาณนี้เลย เล่น สี่ วี สี่ จัดอันดับนะครับผม สิบ เกมนะครับผมเราจะได้ตั๋วนี้มาเล่นนะครับผมไม่ต้องเสียเพชรแม้แต่ ร้อยเพชรนะครับ เม็ดเดียวก็ไม่เสียนะครับ แต่ต้องเล่นโหมดจัดอันดับ สิบ ตาเลยนะครับผมไม่ใช่น้อยๆเลยนะโอเคก็ถือว่าเยอะอยู่นะอ่าแล้วโหมด สี่ วี สี่ rank ก็คือประมาณนี้เลยอ่าไม่ว่าจะเป็น rank อะไรก็สามารถเล่นได้ สิบ ตาเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะก็ อย่าลืมไปทำกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ โอเคเข้ามาที่เดิมนะครับผมอ่าอธิบายการสร้างทีมด้วยนะครับผมนี่ของก็ประมาณนี้เลยนะ อ่ามันจะมีรอบเตรียมความพร้อมรอบการแข่งขันนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นี่นี่คือเป็นตารางแข่งขันก็คือแข่งสามรอบคู่แรกคู่สองคู่สามก็คือจะสู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆนะครับ สู้คู่หนึ่งก่อนนะครับผมแล้วก็มาสู้คู่สอง สามเกมเท่านั้นนะครับ เราก็จะเป็นสุดยอดตำนานแชมเปี้ยนนะครับ เล่นแค่สามเกมเท่านั้นเลย คือต้องตั้งใจเล่นนะครับผมสร้างทีมเองได้ด้วยโหมดโซโล่ก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากสนับสนับสนุนช่องพี่นะครับ ก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับ พร้อมเพย์และ True Money Wallet นะครับผม อ่า นะเรามาดูทางด้านของกระเป๋าบ้างเนอะกิจกรรมนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะพี่ว่า Street Fighter นะไม่เท่าไหร่นะครับผม อ่า ก็กดรับไปนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของปืนใหม่ปืนใหม่อะไรก็มันไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ช่างมัน อ่าเดี๋ยวมาดูการสร้างทีมดีกว่านะครับ การสร้างทีมเป็นยังไงนะครับผมมาเราเข้ามาดูกัน สมมติว่าน้องไม่อยากที่จะไปแบบว่ายังไงดีอะไม่อยากที่จะไปอยู่กับทีมอื่น อยากมีทีมเพื่อนที่เล่นทุกวันนะครับ ก็ไปเอามาเลย อ่า หรือจะเข้าร่วมเขาก็ได้นี่ อย่างนี้ระดับหกระดับหกสามตัวนี่ถือว่าเจ็บนะครับผมไปเจอทีมนี้ก็จุกๆเหมือนกันนะ สเต็ปเขาน่าจะโหดนะครับผมโอเคไหม อ่า ช่างไป ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ นี่ก็คือสมมติขาดคนหนึ่งเราก็สามารถเข้าได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่จะมาสอนการสร้างทีมนะครับ นี่เราขอดูทีมอื่นก่อนนะ นี่ทีมใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว ทีมใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับคนที่หอมหอม หอมหอมสิบเก้า เออ อันนี้ก็ดีนะครับ นี่ขาดอีกสองคนก็สามารถเข้าได้ พิมพ์ชื่อเข้าไปหรือ ยู ไอ ดี ก็ได้นะครับผม มันก็จะขึ้นทีมเขาขึ้นมานะครับ แต่ต้องพิมพ์ในช่องนี้นะ ถึงจะเจอนะครับผม อ่าสำหรับคนที่อยากเล่นกับพี่นะครับผม พี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ก็ถามว่าเล่นพอตัวไหมก็พอไปได้นะครับผม อ่ะ พี่จะตั้งชื่อนะครับ กอริลล่าไปเลย อ่ะ กอริลล่าทีวี ก็คือช่องพี่นั่นเองนะครับ กอริลล่าลิงนั่นเอง ลิงกอริลล่านั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนรูป เอารูปคอปบ้า แล้วก็ อ่ะ เป็นเหมือนเดิม สีแดงนะครับ จำไว้ เอาไม่ได้วะ ทำไมไม่ได้วะ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มไปนิดนึง ลืมทีวี จุด ทีตัวใหญ่ปะ อ่ะ ดูดีๆนะครับผม อ่า กดตรงนี้เข้าไปนะครับ ผมกดปุ๊บ กด อ่า เรียบร้อย สำหรับคนที่อยากเข้าทีมพี่นะครับ ก็สามารถพิมพ์ search มาเลยนะครับผม ขอระดับ สี่ ห้า หก ขึ้นไปนะครับ เล่นดีๆนะครับ ยิงหัวแม่นๆนะครับ หรือสเต็ปปาระเบิดก็ได้นะครับ อ่า แล้วใช้ตั๋วคือบวกตรงตั๋วตรงนั้นก็ก็จะได้ทางด้านของท่าทางนะครับผม แชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลย ก็สอนการสร้างทีมเรียบร้อยเลยนะครับผม อ่า สามารถส่งคำร้องให้เข้าทีมเราได้เมื่อแบบคนเล่นเก่งๆนะครับ ประมาณนี้นะ สี่ วี สี่ นะ อ่า ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม หรือคนที่อยากสนับสนุนช่องพี่นะครับ ก็เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ ทั้ง True Money Wallet และพร้อมเพย์นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนได้ท่าทางสุดเจ๋งเลยนะครับ คว้าแชมป์มาครองนะครับผมประมาณนี้เลยนะ โอเค คลิปนี้ก็มีสาระนะครับ ผมไม่ได้ว่าไก่กาปลากระป๋องนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนได้นะครับ ผมได้บัตรสร้างห้องด้วยอะไรด้วยนะครับ เล่นหรือเล่นธรรมดาคือพี่สอนทางด้านของตั๋วด้วยนะ เอาตั๋วไปด้วยนี่ขึ้นแล้วกำลังคำนวณก็คือคำนวณการต่อสู้ของแต่ละทีมนะครับผม อย่าไปกลัวพวกยิงหัวต้นเกมอะโดนระเบิดก็หายหมด <laughs> เออ พี่บอกไว้เลย อ่า หัวเหอแม่นนะไม่ต้องกลัว ระเบิดปาเข้าไปเลยตายเหมือนกัน โอเค ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยสำหรับคนที่อยากสนับสนุนช่องพี่ครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างทั้งพร้อมเพย์และทูมันนี่เลยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม